สวัสดีครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับ ส่งมอบคันนี้เลย Toyota Revo ปี 2021 เลขไมล์40,000 กิโลในราคา 379,000 บาท อีกสักครู่ลูกค้าจะมารับรถ ก่อนจะมาถึงลูกค้ารับรถ ผมพามาดูรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ Toyota Revo นะครับ ใครอยากได้นะครับ กดติดตามไว้ได้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวผมพาดูรถครับ มาพบกับ Toyota Revo นะครับ คันนี้ปี 2021 นะครับ ลูกค้าคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าผ่านแล้วนะครับสำหรับคันนี้สวยๆเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยตำหนินะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้แบบสวยๆเลยนะครับ หมายเลขทะเบียนนะครับ โอนให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ กับคันนี้ ราคาอยู่แค่ 379,000 บาทกับ Toyota Revo ปี 2021 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ปี 21 นะครับ ไม่ใช่ปีตัวนี้นะครับ ตัวหน้าใหม่ตัวโฉมปัจจุบันโฉมนี้เลยนะครับ ปี 2021 นะครับ ใครที่อยากได้รถแบบนี้ให้กดติดตามไว้ได้กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็อีก 2 คันนะครับ คันนี้วันนี้จะส่งไปมอบ 2 คันเลยนะครับ มีคันนี้คันที่ 1นะครับ แล้วก็คันนี้คันที่2นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปพ่นแว็กอะไรต่างๆ ให้ลูกค้านะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ก็ลูกค้าคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ สนใจคันนี้ก็จองแล้วก็เตรียมตัวรถใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูรถกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันนู้นนะครับ ไปเลยนะครับคันนี้ไปดูรถกันดีกว่านะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับพี่ผมจะสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวให้พี่รับรถก่อนเนาะนะครับพี่เนาะอันนี้อัดวิดีโอ
ดีมีแห้ง
<laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กันกับพี่ธนยศเดี๋ยวให้ลูกค้ารับรถก่อนนะครับ พี่มาถึงแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ เราก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปกับพี่ธนยศให้นะครับวันนี้ให้ลูกค้ามารับรถกันก่อนเลยนะครับมาทำมอบก่อน9โมงนะครับ9โมง9นาทีแล้วนะครับ ลูกค้าก็รับรถพอดีเลย กับ Toyota Revo คันนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ให้ทำพิธีรับรถก่อนนะครับคันนี้
เด้ออีพ่อเอ้ยพาลูกพาหลานหาเงินเด้อบาด หอดมือสันวัน
สตาร์ทจังไดคะนี่
เหยียบคลัตช์ครับ
เหยียบคลัตช์โอ้ย
แม่สิลงนี่ มันนั่งข้างในก็ได้
เหยียบคลัตช์สตาร์ทครับเหยียบคลัตช์ลงจำๆครับ
ถ้ากันเนี่ยลูก
เดี๋ยวอย่าข้าจะจำเลย
นะครับ
เก็บกันเบื้องครับเบื้องเสียง
เหยียบคลัตช์เลยสตาร์ท
เหยียบจำเลย
เป็นระบบ safety นะครับที่มากับรถนะครับวันนี้ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวสัมภาษณ์กันลูกค้ากันแป๊บหนึ่งครับก็สวัสดีนะครับพี่สวัสดีด้วยนะครับวันนี้นะครับลูกค้าเดินทางมารับรถเรียบร้อยนะครับเป็น
จ้า
โตโยต้ารีโว่ ปี 2021 มือเดียวป้ายแดงนะครับรถราคารถกระหน่ำรถจริงๆนะครับคันนี้สมกับเป็นว่ารถจริงๆนะครับขยับมาได้นะบิวไกลไหมพ่อไม่ได้ถือไม้มาก นะครับวันนี้ลูกค้าดาว 37,000 บาท โอ้ยเสียงดังเนี่ยครับ ลูกค้าดาว 37,000 บาทนะครับค่างวด 5,000 เท่าไหร่นะพี่
5,900
5,900
5,900 นะครับอันนี้ดาวแท้ 37,000 แน่นอนนะครับลูกค้า เครดิตใสนะครับแต่เป็นอาชีพเป็นพนักงานเงินเดือน นะครับเงินเดือนจัดได้ 82% นะครับดาว 37,000 จบนะครับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องหรือว่านะครับก็เดี๋ยวนะครับลูกค้านะครับวันนี้ก็จะ ใช่ผม แนะนำอีกอย่างครับพี่มือเนี่ยเรื่องรถคันเนี่ย
เรื่องไฟเกียร์ไฟหยังคือละจ้า
ฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะผมอยากถามเนี่ยว่าเป็นจังไดออกรถกับทางร้านนะครับหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์เนี่ยครับ
ก็ว่ามันดีแล้วเนาะถึงว่า
ดีค่ะรวดเร็วค่ะ
อย่าเขินพี่ไม่ต้องเขินอันนี้เอาออกเอาลงผมจะลง YouTube ให้เด้
เพราะว่ามันดี ที่ปันซาหาปันลือเขาก็ซาว่านี่เนาะก็เลยพากันมา
พี่ผู้ชายเพิ่นดีใจแห้งครับข้างหลังครับบ่บอกยังเลยครับตอนนี้เพิ่นอยากได้ขับรถแล้วเพิ่นยังขับบ่เป็นนะครับ
เปลี่ยนรถเอารถแล้วยังบอก
มื้อนี้อ่านขอโทษหลายๆเด้อปลาร้าเบิดอีหลีนะครับพี่เนาะเอารับเสื้อไปก่อนนะครับปลาร้าจังไดพี่อยู่ใกล้กันบ่ค่อยแวะมาหาผมก็ได้
เดี๋ยวจะแวะมาเอาได้อค่ะปลาร้า
นะ ปลาร้า
แม่
มื้อนี้ได้ไปซิมจะขวด
ได้ไป2 ขวดค่ะ
นะครับ มื้อนี้ฝากอยากให้พี่ฝากทางร้านให้น้ำแน่ครับว่าจังไดนะมื้อนี้ว่าทางร้านเฮาเป็นจังไดบริการจังไดจัดรถงามบ่จังซี่ตรงปกบ่ครับอ่ะ
เว้าเด้
ก็เท่าที่ ได้ข้อมูลมาครับของเพิ่นก็คือจังได้ว่าล่ะคือก็มีคนแนะนำมาหลังจากที่มาเบิ่งแล้วก็บ่ทำให้ผิดหวังครับเพิ่นก็บริการดีสำหรับความสะดวกให้ทุกอย่างนะครับก็
ครับ
รวดเร็วนะครับบ่กี่มื้อก็ได้รถแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณซึ่งกันและกันนะครับ
ครับขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณ
ครับ ครับครับครับ
ถ้าสนใจก็แวะมาได้
แล้วก็
จ้า
ค่ะ
อันนี้ตัวจริงนะพี่
ค่ะถ้าสนใจก็แวะมาได้นะคะ
นี่นะครับใครอยากได้มาเบิงได้ครับ
ค่ะถ้าอยากได้มากค่ะ
ง่ายๆซอยกันได้
บริการดีค่ะ
อันนี้คือ ลูกค้ามีแบบจังไหนซอยดันเต็มที่ให้ได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่พ้นออโต้ค่านะครับ แล้วก็ตัวแทนพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์29ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปส่งผู้ใหญ่บ้านต่อนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอรายละเอียดนะครับ พี่เปิดประตูฟังนี่ก็ได้เดี๋ยวผมเปิดฟังคุณนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ ปุ่มรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เป็นตัว Smart Cab นะครับ เบาะนะครับเอ็ดให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อย ตัวนี้ ตัวไหนครับ ปุ่ม
นี่ อันนี้อันนี้ปุ่มสูบยาเดี๋ยว
จุดบุหรี่นะครับ
บริษัท พวกนี้บ่มีหยังเลยเนาะ
ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เสียบสายกล้อง
อืม
ได้เราซื้อกล้องติดปั๊บเราเสียบต่อสายไฟนี้ได้กล้องได้
ครับ มองชาร์จแบตนี่ไว้ครับ
นี่แหละครับตัวชาร์จแบตตัว power ได้
แล้ว ตัวนี้บ่มีหยัง
ตัวปี 2021 จะไม่มีปุ่ม power กับปุ่ม eco
อืมครับ
นะครับ จะไม่มีนะครับ ปี 2022 เนี่ย 21 22 จะไม่มีนะครับ
แล้วทั้งนี้เลยครับนะครับ บ่มีหยังเลยครับ
ส่วนฝั่งด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไปนะครับอ่ะผมขออนุญาตตัดคลิปเนาะขอบคุณก่อนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูรถนะครับ ใครอยากเจอกับนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าอันนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวของเนินครับสำหรับคันนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ทางด้านอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ